ตอนหมดปัญหาดาดฟ้ารั่วซึม เอ๊ะ น้ำอะไรเนี่ย โอ้ไม่นะ ดาดฟ้ารั่ว จะทำยังไงดีนะ อ๋อ มีรอยแตกร้าวบนดาดฟ้านี่เอง มาซ่อมแซมดาดฟ้ารั่วกันเถอะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ หนึ่ง แปรงหรือไม้ขัดพื้น สอง ถุงมือ สาม เกรียงใบโพ สี่ ถังผสมวัสดุ ห้า ลูกกลิ้ง วัสดุที่ต้องใช้ หนึ่ง ซีเมนต์ซ่อมแซมจระเข้รีแพร์มอร์ต้า สอง ซีเมนต์กันซึมจระเข้เฟล็กชิล ขั้นตอนแรกให้ทำความสะอาดให้พื้นปราศจากสิ่งสกปรก เสร็จแล้วพรมน้ำให้ชุ่ม อย่าลืมสวมถุงมือก่อนการทำงานนะครับ จากนั้นผสมจระเข้รีแพร์มอร์ต้าในอัตราส่วน สี่ ส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วน กวนส่วนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันด้วยเกรียงใบโพ ฉาบซ่อมบริเวณที่แตกร้าว และควรใช้งานให้หมดภายใน สามสิบ นาทีนะครับ แล้วปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งเป็นเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ทำความสะอาดพื้นผิวและพรมน้ำให้ชุ่ม ใช้ซีเมนต์กันซึมชนิดยืดหยุ่นจระเข้เฟล็กชิล ผสมกันซึมจระเข้เฟล็กชิลในอัตราส่วน สองจุดห้า ส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วน หลังจากการผสมแล้ว ควรใช้งานให้หมดภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ใช้ลูกกลิ้งทาในแนวตั้งลงบนพื้นรอบแรก ปล่อยให้แห้งสัก สามสิบถึงเก้าสิบ นาที จากนั้นก็เริ่มทารอบที่สองต่อเลย การทาในรอบที่สองให้ทาตามแนวขวางนะครับ ใช้ผ้าใบคลุมบริเวณหลังทาเสร็จเป็นเวลา สาม วัน เพื่อการกันซึมที่มีประสิทธิภาพ <laughs> เพียงเท่านี้ปัญหาน้ำรั่วซึมบนเพดาน ก็จะไม่มากวนใจเราอีกต่อไปแล้วทาดา